ไทโส้สวัสดีครับ
เอากันแล้ว
รอครับรอคุณะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน FC อ่าก็มีข่าวดีรอบนึงเนาะ
ข่าวดีนะ FC เอาอีกแล้วพี่น้องเลย
เอาเรียกข่าวดีมี FC นะครับผม
มีข่าวดี
นะครับ เราบอกมีข่าวดีให้กับ คุณยายพรเนาะใช่ปะ
มีข่าวดีมีข่าวดีนะ FC
สวัสดีครับ FC มีข่าวดีอีกแล้ว
มีข่าวดีอีกแล้ว
เออ
ครับผม
ข่าวดีว่า
ยังไงเอ่ย
เอ่อ มีข่าวดีตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
อืม
ก่อนตั้งแต่พร้อม แม่พี่บ่าวแล้วล่ะ
อืม
แต่ผมยังไม่เคยบอกใคร
อืม
อืม
ผมเก็บเงียบไว้แล้วก็สักพัก ก็มีข่าวดีอีก
อืม
อืม
หลังจากเมื่อเช้าเราปล่อยคลิปไปหาเห็ดเผาะ
อืม
เออ
เพื่อที่จะเอาเห็ดเผาะเนี่ยไปฝากยายพรกับพี่อุทิศ
เออ
อืม
แล้วมีผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนไม่ประสงค์ออกนาม
อืม
นะรวมทั้งหมดเป็นสองท่าน
สองท่าน
อืม
เห็นว่าเราจะไปเยี่ยมพี่อุทิศแล้วก็ไปเยี่ยมเออยายพร
อืม
ยุงกัด
ยุงกัดไม่เป็นไร
นะ
ยุงนู่นนู่นอย่าอย่าอย่าทำไปแล้วยุงไปแล้ว
เออ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เห็นง้างมือเป็นห่วง
เฮ้ยอยู่
นะก็มีผู้ใหญ่ใจดีสองท่าน
บางดีบางดี
ครับ
นะ
เออ
ก็ท่าน อีกท่านหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่มอบทุนการศึกษาให้
อืม
อ่าลูกๆของพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับ
นะ
ครับผม
อืม
แล้วก็มอบเงินให้กับแม่พี่บ่าวเมื่อวาน
ขอบคุณมากครับ
อืม
เป็นคนเดียวกันแต่เพิ่นไม่ประสงค์ออกนาม
ใช่ใช่
อืม
นะและอีกหนึ่งท่านก็เหมือนกันไม่ประสงค์ออกนาม
อืม
นะครับ
อืม
มอบให้ สองร้อยบาทและอีกท่านหนึ่งก็สองร้อยบาทเหมือนกัน
สองร้อยบาท อืมฮึ
เพื่อให้เราเนี่ยซื้อของไปมอบให้กับ
อืม
ยายพรและก็พี่อุทิศนะครับ
อืม
ครับผม
เดี๋ยวเราก็จะจัดเตรียม
อืม
นะซื้อขนมนมเนยไปฝากเนาะ
อืม
เพราะ
ครับผม
ใช่
ว่าพวกเราเนี่ยมีเห็ดเผาะ <laughs> เราก็ไม่ได้มีเงินอะไร
อ๋อ
เออ
มากมายเราก็หาเห็ดเผาะไป
ใช่ใช่
หาเพาะ
ฝาก
น้ำใจ
อ่า
อืม
อืมนะครับผม
น้ำใจ นะเพื่อนก็เลยมอบให้คนละสองร้อยเพื่อจะซื้อของไปมอบ
โอ้
ครับ
ก็มีของติดไม้ติดมือไป
ขอบคุณขอบคุณแทนยายพรกับพี่
นะครับ
อืม
อุทิศเนาะ
ใช่อ่ะเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง
เอาเลือกเลยเลือกเลยเอาเลือกเลยเอาเลือกนะจะได้ไป
เอาขนมนมเลย
เอาไข่ไหมอะ
เอาได้ได้
ขนมเหรอ นมเหรอ
อ่า
นมด้วยไข่ด้วยไหม
ดีนะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์ดี
เอานมกล่องอ่ะ อืมไข่ด้วยได้
ติดไม้ติดมือไปนะ
เออ
เลยใช่ไหม ของ
เอาไข่ไปก็ได้
เอาไข่เอานมด้วยนมกล่องอ่ะมันดูดี
ของ ของร้านผมมันจะไม่ถึงสี่ร้อยอ่ะนะ
เอาหายครบดิ
เดี๋ยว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 นะไข่นะ เอาขนมแบบนี้เหรอเดี๋ยวนี้เราคนแก่เนาะ นี่อันละห้าบาทนะ
อืม
เอาสิบ
อ่า
นะครับ อันละห้า ยี่สิบ
ผมสงสารร้านคุณมากเลย ผมเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าจะซื้อของร้านคุณสี่ร้อยเจ้าของร้านเครียดเลย
สองร้อยก่อนเอาสองร้อยแล้วเหลือไปแบ่งซื้อที่หมู่บ้านอีกสักสองร้อย
ร้านผมของไม่ถึงสี่ร้อยนะวะเฮ้ยอะไรวะ
เออเอาเอาสองร้อยสองร้อยสองร้อยก็ได้เดี๋ยวหาซื้อที่ก่อน
เออเอา
ผมละขำเลย
เออเอาเท่าที่มีแหละ
หนึ่งสองสาม สาม
สุดจริงนะร้านคุณนี่
ใช่ สาม
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าธุรกิจบางหน้านี่นะ
สาม
เบื้องหลังเขาทำ YouTube
สาม
เออนี่เขาบังหน้าเฉย
อ่าคนละห้าเนาะ
เออ
ไข่เสริมเลยสิ่
สี
เขาทำแค่ผิวเผิน
อย่าลืมเอานมเอาอะไรด้วยนะ
ห้า หก เจ็ด
ไข่ไก่ ไข่ไก่เสริมเลยสิ
แปด นับเป็นเงินนะ
อ่า
เก้า
เก้าสิบบ่
เออ สิบนี่หนึ่งร้อยแล้วเนี่ย
อืมโอเคเอา
อ่าหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยเนี่ย
ร้อยบาทอ่าโอเค
อ่าหนึ่งร้อยอ่านมด้วย
ร้อยหนึ่งร้อย
เออ
นะ
ครบ
เออเออนมนมนม
อ่านมนม
ครบกี่ร้อยเนี่ยกี่ร้อยกี่บาทเนี่ย
หนึ่งร้อยแล้วเหลืออีกหนึ่งร้อยอ่ะฝากถือหน่อยแอดมิน
โอเคเอา
สองร้อยเหมาทั้งร้านเลย
อ่า อ่า
หมดหมดร้านเนี่ยกี่ร้อยนะ
หมดร้านเลยเหรอสองร้อย
อ่า ห้าสิบร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ ขาดอีกห้าสิบบาท
ไอ้หมดไอ้หมดไอ้หมดเลยอีกเอ้ย
ขนมดูดิมีเพิ่ม
ไอ้หมดเลย
อ่ะพูดได้ไหม
ปากปองปากเบิ้งเลย
นี่เนาะ
เออ ปากปองปากเป้งอ่ะ
หกเจ็ด
เออ
เอาปลากระป๋องก็ได้ปะ
เออนั่นแหละให้ครบร้อยให้ครบสองร้อยอ่ะ
เจ็ดสิบแล้วปลากระป๋องเท่าไหร่อ่ะ
เออ ยี่สิบ
อย่าไปลงจับเหล้าขาวเสียเลย
เหลืออีกอ่ะเหลืออีกสี่บาท
เออ
อ่ะลูกอมอ่ะ
ลูกอม
เออให้ครบครบสองร้อย
อืม
เออ
นี่ อ่ะนี่นะฮะ
เออโอเค
สองร้อยเซตนี้
ครบเนาะ
ครบ
อืมนะครับผม
สองร้อยนะครับ
อันนี้คือเหมาทั้งร้านสองร้อย
เกือบเกือบหมดเกือบหมดเกือบหมด
หมดหมดร้านเลยเหรอ
พอแล้วเอาไว้คนอื่นซื้อมั่ง
เอาไว้เขาขายบ้างเออ
ยอผมก็จะทำการจ่ายเงินเนาะ
ครับอ่ะ
เอ้ย
ครับ
เออ
ส่งมอบกัน
ครับผมก็ขอบคุณเนาะขอบคุณ เอฟ ซี
โอ้ยตัวไหนโดนน้ำลายเมื่อกี้นี่ โอ้ยเยอะจัง
เฮ
หอม้ยังเลย
ยดมดมนะโควิดนั่นน่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออโอเค
สองร้อยนะคุณนับนับดูดีๆนะ
สองร้อยบาทครับผม ครับโอ้
นับครบไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครบสองร้อยขอบคุณครับ
เช็คก่อนต้องแตะน้ำลายดูไหม
โอเคนะครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะแล้วก็ทีมงานที่มาสนับสนุนอุดหนุนร้านเอกกี้ซียูขอบคุณมากครับผม
เออ โอเคนะครับผม
นะครับ
อืมก็เราก็จะนำไปส่งมอบ
เราก็จะไปเนาะ
ครับ
ไปได้ป่ะ
อันนี้ไปบ้านยายพรก่อนเนาะ
โอเคไป
อืมอืม
ไปบ้านยายพรก่อน
อืม
มันจะไปได้ไปมาไปเ
แล้วก็ค่อยไปบ้านพี่อุทิศเนาะ
โอเคโอเค
ออ
นะแต่ว่าเราจะเอาสี่ร้อยน่าจะไม่มีนะ
พอพอเอาไปขายทุกคนมาเถอะเดี๋ยวเขาไปมันมีเขาเสียเสียน้ำใจเปล่า
น่าจะไม่ถึง เอาไว้เอาเอาไว้คนอื่นซื้อบ้างเนาะ
เออโอเคนั่นแหละไป
โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อร้านในหมู่บ้านอีกทีหนึ่งเนาะ
โอเคเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะไป
ฝากไว้
มาคุยยายพรก่อน เอฟ ซี นะ
ข่าวดี
เดี๋ยวก็ไปบ้านอาทิตย์นะครับผม ไม่รู้เป็นไงไม่ได้ไปเยี่ยมหลายวันแล้วนะครับผม บาย เดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถก่อนร้อนมาก เอฟ ซี นะรอครับรอสวัสดีครับ